อนุญาตค่ะกล่าวถึงที่มาและวัตถุประสงค์หลักในการจัดกิจกรรมในวันนี้นะคะ ทางสมาคมคเนศรีศิลปินร่วมกับโรงเรียนมวยไทยและสนามมวยนานาชาติรังสิตกำหนดจัดพิธีประทานรางวัลเนตรนาคราชขึ้นนะคะเนื่องในโอกาสพิเศษวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีคุณอำนวยเกตบำรุงค่ะเพื่อที่จะเชิดชูเกียรติบุคคลผู้ที่ได้อุทิศตนทำคุณประโยชน์แก่สังคมและพระพุทธศาสนาตลอดมาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจค่ะ ดังคำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะที่ท่านทรงตรัสไว้ค่ะว่าผู้ใดอุปถากพระภิกษุไข้เสมือนหนึ่งได้อุปถากเราตถาคตดิฉันเชื่อมั่นเหลือเกินค่ะว่าการที่เราทุกคนนะคะได้มารวมกันอยู่ที่นี่ไม่ใช่เหตุบังเอิญ แล้วก็ไม่ใช่พรหมลิขิต แต่ดิฉันขออนุญาตเรียกเหตุการณ์อันเป็นมงคลนี้นะคะว่าบุญลิขิตค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ขอ แสดงความยินดีกับผู้เข้ารับรางวัลทุกท่านนะคะขอกราบขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า กราบเรียนประธานในพิธี พระท่านพลเอกเชษฐาฐานะจโร ท่านผอ.เสกสรรประเสริฐประธานที่ปรึกษาสมาคมคเนศรีศิลปิน คุณพลอยพรหมเปรมวงศ์เลขาธิการสมาคมคเนศรีศิลปิน เพื่อสังคมและหัวหน้าจัดทำโครงการ พิธีประทานรางวัลเนตรนาคราช กราบสวัสดีคุณเชา ชาญบุรุษพึ่งบุญณอยุธยา ผมรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีอย่างยิ่ง ที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมในพิธีในครั้งนี้ พิธีประทานรางวัลเนตรนาคราชแด่บุคคลผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนาและสังคม จึงจะเป็นขวัญใจและกำลังใจให้ท่านได้ประกอบคุณงามความดีสืบต่อไป ผมถือว่า สิ่งที่น่ายินดีอย่างยิ่งโดยเฉพาะการที่เราทุกคน ได้ร่วมกันส่งเสริมสืบสานต่ออายุพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นศาสนาหลัก ประจำชาติไทยของเรา รวมทั้งคืนนี้ยังมีการแสดงแฟชั่นโชว์ ที่แสดงในรูปแบบส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมของไทย และสิ่งที่ผมทำมาตลอดชีวิต นั่นคือการส่งเสริมสืบสานต่อศิลปะการป้องกันตัวแบบมวยไทย ซึ่งเป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่เป็นสำคัญสัญลักษณ์สำคัญของความเป็นคนไทย เช่นเดียวกันนี้ จึงเป็นค่ำคืนพิเศษสุดในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ เจ็ดสิบเก้า ปีของกระผม ในวันพรุ่งนี้ก็จะก้าวเข้าสู่วัย แปดสิบ และกำลังจะก้าวเข้าสู่วัย แปดสิบ ในวันพรุ่งนี้นะครับ กระผมขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่มาร่วมงาน และผมจะขอรับพรจากทุกท่าน ที่ได้อวยพรให้ผม ผมจะไม่มีวันลืมงานในวันนี้ พร้อมกันนี้คำอวยพรของท่าน กระผมขอส่งย้อนกลับไปให้ท่านทวีคูณกราบขอบพระคุณครับ
หลวงแม่ด็อกเตอร์พระภิกษุณีมโนราเขตภูเขียวค่ะ รัตนคันดีภิกขุณีประธานมูลนิธิแม่ชีมโนรา สาขาพระภิกษุณีผู้ส่งเสริมพระพุทธศาสนาดีเด่นขอเรียนเชิญค่ะ
และท่านต่อมานะฮะ คุณอำนวยเกตบำรุงนะฮะผอ.โรงเรียนมวยไทยรังสิตและสนามมวยนานาชาติรังสิตสาขาผู้สืบสานและพัฒนาศิลปะการป้องกันตัวมวยไทยยอดเยี่ยมแห่งปีครับ มีคนมารับท่านด้วยนะฮะ นี้เลยฮะ มอบให้คุณอำนวยอยู่แล้วนะครับ ถ้วยนี่อลังการมากเลยนะฮะ
ค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ นะคะ ภาพยนตร์เรื่องใช่รักหรือเปล่าสาขาภาพยนตร์ขอเรียนเชิญค่ะ
แท่งไม่ดีครับผม ขอเรียนเชิญนะฮะคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงนะฮะหรือพี่บอลของเราเองสาขาครูฝึกครูผู้ฝึกสอนมวยไทยดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับผม
ขอเรียนเชิญค่ะ
อ่า
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ผู้ที่มารับรางวัลต้องอย่าลืมมองสื่อมวลชนด้วยนะคะ